ื่นเต้นมากนะคะธรรมดาตรงนี้จะมีแต่ผู้สื่อข่าวกีฬาวันนี้เป็นผู้สื่อข่าวสายความงามนะคะก็ต้องบอกว่าแป้งก็ภาคภูมิใจนะคะที่วันนี้ถูเลอรเป็น New Face of Royal Paris นะคะในคิดถึงเรื of Revitalift Clinical g r e a m นะคะก็จริงๆต้องบอกว่าแป้งแป้งประทับใจนะคะแล้วก็ ต้องม,มองว่าเราอยอเนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะโดยเฉพาะตัวตัว,ตวดีอัลตินเนี่ยเป็นตัวที่แป้งได้ทดลองใช้แล้วก็จะได้ทราบว่าปีหน้าเนี่ยแป้งจะอายุ60ถ้าเกิดปี2509ก็พอได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยแปรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ช่วยโดยธรรมชาติรู้สึกว่าเป็นคนธรรมชาติมากแล้วก็แป้งบางคนใช้ชีวิตอยู่กับสนามบอลมา19ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มายืนตรงนี้ได้เนี่ย ก็ก็แฮปปี้แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เอ่อเป็นเรื่องใหม่ๆนะที่ที่ก็ใช้เวลาตัดสินใจนานแล้วก็ดีใจได้หลายตื่นได้นึ่งได้หลายคนชื่นชมในความสวยของตางประเทศได้หลายคนบอกว่าปวดรักกันหนัตลอดกาลไม่มีใครตกใจไม่มีใครบ้าเลยดีใจมากเลยจริงเหรอไม่ไม่ตอนแรกเลยตอนตอนที่รู้เลยสี่สิบก็รู้สึกหนึ่งอย่างหนึ่ง 40นี่รู้สึกโหแบบโอเคมากพอ50ก็อีกแบบหนึง่งเพราะมันเลย55เนี่ยมันเป็นตัวแบบกับว่าจุดกระชากใจนะคะแล้วก็ยิ่งแ้งเป็นคนมีเรื่องราวในชีวิตเดยอะนะคะก็เห็นขาปแมงมีโน้องี่ทำงานตลอดเวลานะคะ mm hmm. work life uh, work life o p ร r a เนี่ยน้อยหน้าดนจะต้องจัดการที่นี่พอปีหน้า9ก็สู่เลข6แล้วเนี่ยได้ยิ้มคำอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจแท้จริงะคะ มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับมีคนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับไมอนะมันออกกําลังกายไหมอะไรไหมเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ออกกาลังกายแต่ว่าเป็นคนที่แบบแอคทีฟก็ทํางานหลายอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับความตื่นเต้นตลอดเวลาทั้ง ธุรกิจประกันที่ทำทั้งกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันฟุตบอลนี่ก็แพ้ชนะขึ้นสวรรค์กระลงนรกนะคะก็มันมีสามล้าหรือว่าเป็นมอว่าพี่แป้งอยู่แต่กับพวกนางเอกนักแสดงอะไรแบบเบอร์ต้นๆหรือเปล่าครับเขาเสวยมันก็เลยรู้แบบน้องๆพวกนั้นน่ารักมากแล้วก็เป็นเป็นคนที่งามอย่างทรงคุ้มค่าอย่างแฉจริดังๆอยากให้พี่แป้งใช้ปากเจ๋งเข้าอุตสาหกรรมดีๆอย่างนี้ค่ะก็แป้งทดลองใช้ ไวท์เทอร์ีนะคะโดยเฉพาะตัวไอครีมแล้วก็เดกครีมเนี่ยแ้่ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่นุ่มนวลละเมียดละมไมเป็นชะทำเนียแล้วก็เออมันไม่ได้หนาแล้วก็ไม่สุดเหนียหนาะเนื่องจากว่าแม่เป็นคนที่ต้องออกอยู่กลางแจ้งอยู่ตลอดกับภารกิจแล้วก็หน้าที่ที่เกี่ยวกับฟุตบอลในโตรมีกีฬาทุกคน พอมาใช้ตัวนี้เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยค่อยดีขึ้นแต่แป้งเองก็ยังหน้าหน้าแป้งยังไม,ไม่ไม่ได้ก็าไม่ได้ตอะไรเลยแล้วก็ก็มาอย่างนี้ก็ดีใจแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นเป็นสตาร์ทัพรีโอเนี่ยแป้งมองว่าทุกขั้นตอนเนี่ยก็ผ่านการทำ R&D ทำการวิจัยซึ่งแป้งมองว่าเป็นแก่นเป็นหลักของในการที่จะทำผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ เกี่ยวข้องกับร่างกายของคนกับใบหน้าของคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคําว่าสมมุลค่ายูเวอร์จิตเนี่ยหมายว่าราเราเนี่ยแปลว่าให้ความสาคัญเนี่ยกับคุณค่านอกจากความงามจากข้างนอกแล้วเนี่ยต้องมองว่าคุณค่าจากข้างในจากความคิดจากสังเกตีแล้วก็ไม่ได้จากัดชว่วงจะต้องเป็นเพศหญิงต้องมองว่า ความทรงคุณค่าเนี่ยอยู่ในได้ตัวตั้งแต่เด็กวัยรุ่นสาวผู้ชายหรือแม้กระทั่งซลเวอร์เอจแป้งทิ่แป้งนี่มันเลยซลเวอร์เอจเลยฮะน่าจะเป็นปีหน้าแป้งก็เข้าจะเข้าสู่วัยถ้าไม่อยากพูดคำนี้เลยนะวัยชราแล้วก็อย่างนี้ทราบเลยเขาไปไทยวันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุซูเปอร์เอจจิ้งโซซายตี้อย่างแน่ริงฉะนั้นก็ไม่มองว่า ริออเองเนี hmm. men, ่ยก I mean, it ็เป็นอะไรที hmm. ่โดยเฉพาะอันนี้ก็ต้องถือว่าดีต่อใจแป้งผมแป้งก็จะก้าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกัน้า้แล้วนะก็ก็มองว่า่างนี้ได้ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมองว่าบริโอให้ความสามัรถมากก็คือเรื่องการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็การมองถึงความยั่งยืนในสังคมพี่แป้งคะก่อยหนักถึงรู้สึกต่อหนาเป็นอะไรว่าทำตอนพี่เพิ่งหายจากโควิดมาได้สักอืม ส8บาทนะเ,เป็นเป็นเยอะมากนี่เสียงวันนี้ไม่เสียงปกติเมือปกใจแต่ว่าไาคิดมาก่อนแบบว่าเป็นเพราะเราทำงานหนะักหรือเปล่าคเาเบเราถนะึงกเเเ็เป็นเป็นสองครั้งนรั้งแรกก็เป็นแล้นี่มันเป็นเป็นครั้งที่สก็ ไม่รู้มาติดได้ยังไงแล้วก็แบบมาที่ทราบในกำลังประชุมพอดีแล้วก็ยังต้องไปไประชุมผู้ถือหุ้นแล้วก็คุณหมอไลน์มาตอนระหว่างประชุมผู้ถือหุ้นแม่ก็อุ้ยเอาไงดีเนี่ยไม่กล้าพูดกับกับเออ่กรรมการที่นั่งข้างๆก็พอดีไม่เป็นไรว่าทุกท่านไม่ติดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปตอนนี้โอเคยังครับหรือว่าจะต้องแบบว่า,วาไม่เป็นร<ล>้อยเลยไม่จะร้อยนะค่ะค่ะขั้นงานไปเยอะไหมครับพี่ c น n c e l งานไปเยอะไหมครับเยอะเยอะเยอะเลย หมอไม่ให้บินแล้วก็ให้อิดส่งนี่ก็เริ่มกลับมาทำงานได้ประมาณสีวันแ้่หลายคนเป็นห่วงผมราไม่เคยเห็นมาดามแปลนแต่ก็แบบ<ไ>ป่วยก็โรงพยาบาลใชแบบ่แบบหแบบก็สะดอกร้อนในที่บอกว่า เดือนนี้อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะเดือนนี้ดาวย้ายสาวดวง <c oughs> วดาวดหูพิหารเสาร์นะคะก็ะขอให้ผ่านพ้นมีแต่เรื่องดีๆนะคะ <c oughs> ไม่เ้็นติดมาะมาเจอพี่ชมแบบนี้จะชวนเข้าโค้ชนงเอกนะคะแบบว่า <c oughs> ไ,ไปไหว้งานไปจะได้เห็นน้องๆชมนี่เขาเป็นคนที่ไม <c oughs> ่ไม่เจอบ่อยเนะียไปออกรายการสามแซ่บของคนที่พัสดก็จะเจอพี่ชมนะแล้วก็ ไปตด้ต้งโอกาสได้ไปไปทานโดยการเชิญของแบรนด์อื่นก็มีโอกาสได้เจอกับกับน้องชมที่โน่นนะคะก็เป็นคนที่น่ารักโดยเฉพาะก็บอกว่าน้องชมนี่ สวยน่ารักไม่น่าเชื่อว่าจะมีลูกสาวคนนี้เชียวลูกคนเล็กที่เอเมจิลก็แบบแม่ก็ดูติ๊กตอกดูอะไรตลอดวเราลุ้นดูแค่รู้แค่ว่ามีโอกาสได้เห็นภาพไปบ่อยแน่นอนแต่ว่าพี่แม่เคยแบบชวนเล่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับได้ลองชิมได้ลองมีการเปาร์ตี้ปีใหม่ดี๋ยวปีนี้จะต้องชวนแล้วโอเคค่ะค่ะแต่ก่อนอันนี้ไม่เป็นปาร์ตการเป็นตัวก็มสวยสุดในตัวค่ะในสุด้านนะคะ ใจว่าคือคือเตรียมตัวนี่มันไม่ได้ไม่ได้อยากจะเข้าสู่วัยชูงอายุแต่มันเข้าไปแล้วก็ทําใจนะคะให้คิดบวกแลก้วก็จริงๆนนรงแรกเป็นคนที่อายุจะหกสิบเนียแต่แป้งเป็นคนที่ยังแอตพาซีรู้สึกว่าตัวเองอยังยังแอคทีฟแล้วก็ยังทําได้หลายๆเรื่องเลก็เป็นกําลังใจให้าัากคนที่อยู่ในวัยเดียวกับแป้งนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยแป้งเชื่อว่าด้วยไฝที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ตามมาซึ่งหาได้ยากก็ถือประสบการณ์ขขชีวิตแป้งเชื่อเสมอว่าแป้งมาเป็นมาดษย์ได้เนี่ยก็ด้วยการที่ผ่านประสบการณ์ทั้งที่ดีแล้วก็ทั้งที่ไม่ดีแต่ก็ทุกครั้งแป้งก็มองว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยก็กลับมาแก้ไขแล้วก็จดจาว่าถ้าเกิดขึ้นกับเราอีกครั้งเนี่ยเราจะเดินไปเลยค่ะ แล้วก็ยงที่บอกว่าแป้งเป็นคนมองโลกในแง่บวกสิะะแล้วก็ตามสไตล์นะคะแป้งก็เป็นคนที่เหนื่อยหรือล้ายยังไงเนี่ยบางทีร้องไห้แต่ก็ลุกขึ้นแล้วก็คิดว่าชีวิตต้องเดินต่อไปใช่ <c oughs> นุ้ยใส่ <c oughs> พูดว่าไม่มีอะไรเป็น the end of the world โอเคครับผม่าแป้งขับของใด็กนักเดียนเด็กน่กเรียค่ะนึกสองสามวันนี้นะคะโอเคฝากกับสุน่ะ Terima <laughs> kasih.